ก็เล่าให้ฟังนะคะเล่าให้ฟังถึงสิ่งที่อาจารย์เจมส์จอร์แดนเนี่ยเขามีประสบการณ์มาซึ่งประสบการณ์นี้เนี่ย มันคล้ายๆกับสิ่งที่ดิฉันเคยได้รับนะคะ อาจารย์จอร์แดนเนี่ยท่านมีคุณพ่อซึ่ง เคยเป็นทหาร นะคะแล้วก็ไปรบในสงครามมา เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเป็นอดีตเนี่ยมันฝังอยู่ในตัวของท่านทำให้ท่านเนี่ยอารมณ์เสีย มีอารมณ์โกรธตลอดเวลาและสิ่งที่ท่านเป็นเนี่ยทำให้ แสดงออกกับลูกนะคะ แสดงออกกับลูกแล้วก็ทำให้ลูกเนี่ยก็ต้องได้รับผลตรงนั้นนะคะทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถรักพ่อได้เลยเพราะพ่อเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์แล้วพ่อเนี่ยก็จะวิจารณ์ทุกคนเลยเพราะว่ามันรู้สึกถูกปฏิเสธเพราะงั้นเนี่ยการวิพากษ์วิจารณ์มันก็เกิดขึ้นนะคะฉะนั้นสิ่งที่พ่อก็เป็นแม้แต่ลูกไม่ว่าจะพูดอะไรก็คือ ไม่ถูกต้องแล้วก็ผิดหมด และดิฉันเนี่ยก็นึกถึงนะคะนึกถึงตอนที่ดิฉันเป็นเด็ก อันเดียวกันเลยคุณแม่ของดิฉันเนี่ยก็ต้องเจ็บปวดแล้วก็เป็นลูกคนเล็กแต่ว่าต้องทำมาหาเงินที่จะต้องดูแลครอบครัวนะคะไม่ว่าพี่ชายแต่งงานนะคะหรือใครก็ตามคุณแม่เนี่ยจะต้องเป็นคนทำงานลำบากเพราะฉะนั้นคุณแม่ของดิฉันเนี่ยก็จะห่วงเรื่องเงินแล้วก็ดูเหมือนว่าจะรักเงินอะไรก็เป็นเรื่องถ้ารีดผ้าเนี่ยก็จะต้องรีดแล้วก็ปลดเตารีดแล้วก็ต้องรีดจนตัวสุดท้ายอ่ะ จนให้มันหายร้อนอ่ะนึกออกไหมคะ <laughs> เพราะอะไรเพราะว่าท่านเนี่ยลำบากเรื่องการเงินถูกไหม คือพอเราฟังจากอาจารย์แล้วเราก็เลยนึกถึงคุณแม่นะคะคุณแม่ของดิฉันเองจริงแล้วคุณแม่ก็จะอารมณ์โกรธตลอดเวลาแล้วก็ว่าได้ทุกคนเลยไม่ว่าคนไหนหรือดิฉันจะโกรธกันกับใครมาเล่าให้แม่ฟังเนี่ยแม่จะโกรธเขาเป็น อีกหลายปีอ่ะที่ดิฉันลืมไปแล้วแม่ก็ยังโกรธอยู่เห็นไหมคะว่าเป็นเพราะว่าเขามีบาดแผล นะคะเขามีบาดแผลแล้วพออาจารย์เล่าเนี่ยดิฉันก็นั่งนึกใช่ ดิฉันก็เลยรู้สึกอยู่กับแม่เนี่ยเหมือนกับไม่มีแม่ นะคะแล้วก็คุณพ่อดิฉันเนี่ยก็ไปทำงานแล้วก็หายไปนะคะแล้วก็ออกไป ตอนเด็กๆก็มาอยู่กรุงเทพดิฉันก็อยู่ต่างจังหวัดกับแม่เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็เป็นคนที่ขาดถูกไหมก็ขาดความอบอุ่นนะคะก็ขาดความรักแล้วก็แม่เนี่ยจะเป็นคนที่เข้มงวดมาก ถ้าสั่งแล้วสั่งอะไรต้องเป็นอย่างนั้นถ้าถามว่าห้ามปีนต้นไม้ก็คือต้องไม่ปีนต้นไม้กลับมาถามก็ต้องจะโกหกโกหกไม่ได้มองตาแล้วบอกปีนค่ะ นึกออกไหมคะแล้วก็ถูกลงโทษแม่จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดิฉันก็มาทำกับโน้ตต้อยทุกตาแบบเดียวกันแม่ทำกับดิฉันอย่างไงดิฉันก็ไปทำกับน้องและเวลาที่ดิฉันลงโทษเขานะคะดิฉันต้องแอบดูว่าขยับอย่ากระดุกกระดิกนะแล้วก็แอบดูว่ากระดุกกระดิกจะได้จับผิดแล้วก็ลงโทษ เพราะอะไรเพราะว่าเราได้รับสิ่งนั้นมาพอเรารับสิ่งนั้นมาเราก็ทำต่อแล้วโดยที่เราไม่รู้ตัว เราก็กลายเป็นคนอย่างนั้นนะคะ เนี่ยถ้าไม่ได้มาเชื่อพระเจ้าเนี่ยคงเป็นคนโหดกว่านี้เยอะนะคะเพราะงั้นเนี่ยดิฉันก็นึกถึงอาจารย์จอแดนว่าอาจารย์จอแดนเนี่ยไม่สามารถที่จะ รักใครได้ นะคะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้รับความรักจากคุณพ่อ นะนี่ก็เป็นตัวอย่างแล้วก็จากตัวอย่างตัวนั้นที่คุณแม่เนี่ยมักจะพูดถึงเรื่องเงินแล้วก็ห่วงเรื่องเงินไฟก็ต้องปิดหมดทุกอันเพราะว่าเดี๋ยวเปลือง นะคะจะทำอะไรก็ตามเนี่ยต้องพูดถึงเรื่องเงินจะไปซื้อของที่ตลาดถ้าซื้อมาแพงนะคะก็มีคนหนึ่งนะคะที่เป็นลูกเหมือนกับเป็นลูก เด็กมาคุณพ่อรับมาเลี้ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คนนี้จะต้องไปซื้อของถ้าซื้อกลับมาเนี่ยซื้อแพงไปไปคืนเขาเดี๋ยวนี้ แล้วแม่ค้านี่จะต้องสงสารคนนี้มากเพราะต้องคอย เอาของไปคืนที่ตลาดเพราะแม่บอกว่าแพง นะคะเพราะงั้นเนี่ยในความรู้สึกของคุณแม่เนี่ยเพราะว่าเขาลำบากเรื่องการเงินถูกไหมคะเพราะงั้นเนี่ยไม่ว่าเงินเล็กเงินน้อยเขาจะต้องประหยัดและเขาจะต้องดูแล และด้วยเหตุนี้แหละดิฉันเนี่ยก็เลยรู้ว่าถ้าดิฉันสามารถ ดิฉันมาคิดถึงตอนนี้ดิฉันก็เลยรู้สึกว่าอยากจะตอบสนองเขาคืออยากจะมีเงินเพื่อจะได้ตอบสนองเขา นะคะแล้วก็อยากจะทำยังไงพอดิฉันไปญี่ปุ่นหรือดิฉันขายจานได้ดิฉันก็จะไปซื้อเสื้อผ้าหรืออะไรมาให้แม่ และแม่ก็ต้องว่าดิฉันว่า คันมือคันตีน <laughs> นึกออกไหมคะแต่ว่าทำไมเราทำอย่างนั้นเพราะว่าเรารักแม่เราอยากให้แม่รักเราเพราะเราไม่เคยรู้สึกว่าแม่รักเราไงนะคะเราก็อยากทำอะไรก็ได้ที่เอาใจแต่แม่เนี่ยก็จะพูดคำพูดอย่างนี้กลับมา ซึ่งนี่เพิ่งจำได้เพราะว่าอาจารย์เล่าแล้วเราก็ได้เห็นภาพนะคะจริงๆแล้วพออยู่ในพระเยซูก็ลืมไปเยอะแล้วนะคะแต่ว่าแล้วเราก็รู้ถ้าสมมุติว่าอยู่บนบ้านแม่กำลังรีดผ้าเรามีการรีดผ้าและดิฉันต้องลงไปทำอะไรข้างล่างแล้วบังเอิญเจอคุณพ่อเราคุยกันสนุกแม่ก็จะโกรธกระทั่งกระแทกเลยคือใครสนุกไม่ได้ เขาจะรู้สึกว่าเขาถูกทิ้งเห็นไหมคะว่าสิ่งเหล่านี้มันก็เข้ามาที่ตัวของดิฉันและทีนี้พออาจารย์เขาพูดแล้วก็นึกถึงโหนี่สงสารแม่เรามากเลยนะเพราะว่าแม่เราเนี่ยโดดเดี่ยวใช่ไหมคะเขารู้สึกโดดเดี่ยวและเขาก็เป็นคนเวียดนามที่ไม่อยากจะเป็นเวียดนามเพราะว่าตอนนั้นคนดูถูกเวียดนามและแม่ก็ต้อง ไต่เต้าขึ้นมาเพื่อจะได้เป็นนางงามไปเรียนจนจบม.6 อะสมัยนั้นนะคะต้องถือว่าเขาเรียนสูงแล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาจนเป็นนางงามนะคะก็คือเป็นคนสวยด้วยเป็นคนเก่งด้วยแต่เขาก็ยังถูกรังเกียจตลอดเพราะด้วยเหตุนี้ชีวิตเขาก็มีแต่ความเครียดเพราะฉะนั้นพอมาถึงลูกก็ เอาความเครียดลงมาที่ลูกและดิฉันก็ถูกปั้นมาด้วยวิธีนั้นนะคะปั้นมาเพราะงั้นพอมาถึงตาที่จะดูแลโน้ตต้อยเนี่ยดิฉันก็จะเป็นคนที่สตริกมากนะถ้าสั่งให้ทำก็ต้องทำเลยเดี๋ยวนี้นะคะแล้วก็ต้องบังคับให้ทำนะคะตอนนี้เขาแก่แล้วเราบังคับไม่ได้ แต่ตอนนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะแล้วก็ ทุกอย่างเนี่ยจะต้องแล้วก็ตีนะคะตีแล้วก็จับคุกเข่าเป็นชั่วโมงแล้วก็วงเอาไว้ห้ามขยับออกข้างนอกด้วย โหดมากค่ะโหดมากนะคะ ก็แล้วก็ด้วยเหตุนี้แหละที่ทำให้ดิฉันเนี่ยเหมือนกับมีคำความรักเงินที่อยู่ในใจนะคะ มีความรู้สึกว่าถ้าประสบความสำเร็จคือจะต้องมีเงินและด้วยเหตุนี้เวลาไปทำอะไรก็ต้องคิดถึงเงิน และนั่นแหละมันเข้าไปสู่วงจรอุบาทก็คือเข้าไปโดน18มงกุฎหลอก นะคะเพราะเราไปเชื่อไปแล้วว่าการมีเงินแปลว่าประสบความสำเร็จ นะคะและทุกวันนี้ดิฉันก็รู้ว่า คนไทยก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน นะคะคิดอย่างนั้นเหมือนกัน ไม่ว่าคนนั้นเนี่ย จะเป็นคนที่ไม่ถูกต้องยังไงก็ตามพอเขามีเงินเขาก็กลายเป็นคนถูก นะเราจะเห็นส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้นะคะให้อภัยกับคนรวยได้อะนะเพราะงั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็ให้เรารู้ว่าพื้นฐานเนี่ยมันมาจากสิ่งที่เราเป็นเด็กกำพร้า เราไม่สามารถที่จะ เราไม่มีความรักเราไม่มีความมั่นคงในความรักของพ่อแม่นะคะแล้วคนไทยก็มีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรคะคุณแม่ดูลูกแต่คุณพ่อไปบวชใช่ไหม เพราะงั้นแม่ก็ดูลูกดิฉันก็มานั่งนึกผู้ชายเนี่ย กลัวเมียเพราะเหตุนี้แน่เลยเพราะว่าแม่ดู <laughs> แม่ดูแลตลอดและแม่ก็ต้องดูใช่ไหมเพราะฉะนั้นพ่อก็ไม่รู้ไปไหนบางพ่อก็ไปกินเหล้าไง นะคะก็เลยไม่ได้มีโอกาสสนิทสนมเราจะเห็นว่า และเดี๋ยวนี้เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าจากความรู้สึกกำพร้าตรงนั้นเวลาแต่งงานมันก็เลยไม่สามารถที่จะมีความรักมันขาด เราเนี่ยขาดทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเจอกันเรามักจะชอบคนที่มีนิสัยเหมือนเราสมมุติว่าคนนี้เขาขาดในเรื่อง ขาดความอบอุ่นเราก็มักจะไปเจอคนอย่างนั้นน่ะเราเห็นอกเห็นใจตอนนั้นแต่พอเราแต่งงานต่างคนก็ต่างตวงมาฉันจะเอาความรักจากเธอแล้วก็แย่งกันแล้วต่างคนก็ต่างไม่มีให้และในที่สุดก็หย่ากัน นะเพราะงั้นนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญพอดิฉันเรียนเรื่องนี้ดิฉันก็เริ่มมองภาพออกว่าอ๋อเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นนี่เองนะคะก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะก็อายุมากแล้ว คุยไปคุยมาดิฉันก็บอกว่าอย่างเนี้ยแสดงว่าแม่เนี่ยลำเอียงแน่นอนแม่รักคุณรู้สึกว่าแม่รักพี่ของคุณมากกว่า เชื่อไหมคะว่าพูดสักพักหนึ่งนะคะถึงจะแก่แล้วนะเขาร้องไห้เหมือนเด็กๆเลย เพราะอะไร เพราะว่าในสิ่งที่มันเป็นบาดแผลเนี่ยแผลตอนไหนมันก็จะอายุเท่านั้นน่ะ มันจะแสดงออกอย่างนั้นน่ะนะคะเพราะงั้นมันไม่มีใครเยียวยาได้นอกจากพระเจ้า นะคะเรา คุณแม่ดิฉันเนี่ยเมื่อมาเชื่อพระเจ้าเนี่ยก็ดีขึ้นมากในเรื่องการเงินนะคะ ดีขึ้นมากนะคะแล้วคุณแม่ของดิฉันก็จะเก็บถุงพลาสติกเยอะมากเลยลูกนะก็รวยๆนะคะแต่แม่ก็จะเก็บถุงพลาสติกเพราะว่าสมัยของท่านเนี่ยมันขาดถุงพลาสติกนึกออกไหมคะเพราะงั้นก็จะเก็บเยอะมากเลยก็เก็บทุกซอกทุกมุมเลย เพราะงั้นเนี่ย มันมีพื้นฐานนะคะ <laughs> มันมีพื้นฐานบางอย่างในชีวิตของเราที่มันติดมาจากการกระทำมาเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็อยากให้พวกเราเนี่ยได้รู้ว่าทุกคนมันมีประวัติ ทุกคนมันมีพื้นฐานที่ถูกเลี้ยงมาไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่เหมือนเราก็ให้อภัยนะแล้วก็มองเขาด้วยสายตาของพระเจ้านะคะ ก็ พูดเลยไปนะคะตอนที่ดิฉันเรียนในห้องที่พวกเราไม่ได้เข้านะคะเป็นเรื่องของศิษยาภิบาล แล้วก็ปรึกษาก็มีคนถาม ว่า ถ้าสมมุติว่าศิษยาภิบาลคนมีนักเทศคนหนึ่ง เขาหย่าแล้วเนี่ยแล้วก็เราไม่รู้เราก็เลยเชิญเข้ามาเทศ เราจะทำอย่างไร เขาหย่า
เขาถามแค่นี้สั้นๆอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วเขาหย่าแล้วทีนี้เนี่ย
เอาไปเชิญเขามาแล้ว
เชิญมาแล้วศิษยาภิบาลเชิญมาแล้วและผมก็รู้แล้วตอนนี้เนี่ย ผมเองเนี่ยรู้แต่คนอื่นไม่รู้ผมควรจะทำยังไงไปบอกอาจารย์หรืออะไรเนี่ยและอาจารย์ก็ตอบว่าดีมากเลยอาจารย์บอกว่า แล้วผู้หญิงเนี่ยก็ถูกผู้หญิงเป็นฝ่ายถูก ผู้ชายเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับหย่านะคะไปมีใหม่ อาจารย์เลยบอกว่าแล้วคุณรู้ได้ไงว่าผู้หญิงถูก นะคะ คืออาจารย์ก็ตัดสินจาก มุมมองของพระเจ้าเราไม่รู้จิตใจของคนเลยเราไม่สามารถที่จะตัดสินได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์ก็ชอบที่จะตัดสินอาจารย์เขาก็เลยบอกว่ารู้ไหมว่ามีคนหนึ่งที่เป็นคนนมัสการนะคะเป็นคนนมัสการที่แบบนมัสการที่แบบ เหมือนกับมีการเจิมมาก มีวันหนึ่งเขาก็ล้มลงไปในความบาปก็มีอะไรกับคนในวงนมัสการ ปรากฏว่า ศิษยาภิบาล โกรธมาก ลงในหนังสือที่มันเป็นเหมือนคริสเตียนนิวส่งไปทั่วเลยนะคะเขามีภรรยาแล้วก็มีลูก2 คนนะคะเมื่อเป็นอย่างนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเด็กเนี่ยไปโรงเรียนแล้วก็ทุกคนก็กล่าวหาเด็กว่าพ่อเป็นอย่างนี้นะคะ เด็กบาดเจ็บไหมบาดเจ็บผู้ชายคนนั้นออกจากโบสถ์นั้นแล้วก็มาอยู่โบสถ์อาจารย์อาจารย์เขาบอกว่าเขาเนี่ยใช้เวลาเป็นปีแต่ว่าไม่สามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยพ้นจากความรู้สึกกล่าวโทษ เวลาที่เขาอยู่บ้านคณะนมัสการเนี่ยแบบบรรยากาศแบบอินกับพระเจ้าแต่ว่ามาโบสถ์ไม่นะคะเขายังไม่หายคือมันลึกมากเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นคนเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าเราทำลายงานของพระเจ้าด้วยสิ่งเหล่านี้ นะคะโดยการที่เราตัดสินจากความคิดของเรา
หมายถึงว่าเขามาโบสถ์แสดงว่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาไม่สามารถนำนมัสการ
ใช่ใช่เขาก็ไม่นำนมัสการ นะคะแต่ว่าเขานำนมัสการเองอยู่ที่บ้าน นะคะแต่ว่านั่นก็คือทำอะไรคะทำให้มันดับงานรับใช้ไป อาจารย์บอกใช้เวลานานนะคะก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เป็นยังไงนะคะแต่ใช้เวลานานมากแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะดึงเขาขึ้นมาที่จะพ้นกับความรู้สึกกล่าวถูกกล่าวโทษเพราะหนังสือพิมพ์มันออกไปแล้ว แล้วพอต่อมาเนี่ยอาจารย์คนที่เป็นศิษยาภิบาลก็ล้มลงไปในความบาป แบบเดียวกัน
คนที่
คนที่ลงโทษเนี่ย
ลงประกาศ
ค่ะ เพราะอะไรเพราะว่าคนเหล่านั้นเนี่ยมีแผลอยู่ในใจ เพราะคนที่จะเป็นยังไงเนี่ยมักจะจับผิดคนอย่างนั้น นึกออกไหมคะมักจะจับผิดคนอย่างนั้นคือมันมีรากของตัวเองนะคะ และนี่ก็คือสิ่งที่อาจารย์เล่าให้ฟังและอาจารย์ก็เล่าอันหนึ่งที่มันหนุนใจมากก็คืออาจารย์ที่โตรอนโตนะคะอาจารย์อาร์โนลด์ อะไรนะจอห์นอาร์โนลด์ใช่ไหมที่เป็นศิษยาภิบาล ก่อนที่จะมีการฟื้นฟูที่คริสตจักรโตรอนโตนะคะคริสตจักรโตรอนโตเนี่ยเป็นคริสตจักรที่เรารู้ว่าพระวิญญาณเทลงมาแล้วก็มีอัศจรรย์มากมายเลยใช่ไหมแต่และเป็นโบสถ์เล็กๆเองนะคะแต่ว่าตอนนี้มีคนไปเยี่ยมที่นั่นนะรวมแล้วเป็น10 ล้านอ่ะ จากคนทั่วโลกนะคะไปนะคะโตรอนโตนั้นแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์บิลจอห์นสันซึ่งไม่เคยทำอัศจรรย์เลยไปที่นั่นก็กลับไปแล้วต้อง ทำอัศจรรย์หรืออาจารย์ไฮดี้เบเกอร์ที่ไปอยู่ที่นั่นหลับไป3วันที่นั่นนะคะโดนพระวิญญาณแล้วก็หลับไปแล้วก็กลับมาเดี๋ยวนี้ก็ทำอัศจรรย์นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยไปอยู่ที่นั่นการเจอแต่ก่อนที่โบสถ์นี้จะมีการเทของพระวิญญาณอาจารย์ทั้งสองคนสามีภรรยาที่เป็นศิษยาภิบาลเป็นคนที่หย่ามาแล้วทั้งคู่และมาแต่งงานกัน พอเข้าใจไหมคะอาจารย์อยากจะพูดว่าเราไม่รู้อะไรเลยอย่าตัดสิน นะคะอย่าตัดสิน แล้วก็มีคนไปถามอาจารย์บิลลี่เกรแฮมว่านี่อาจารย์เห็นงานรับใช้ผู้ชายคนนั้นอะเป็นยังไง อาจารย์บอกว่าผมรู้แต่ว่าเขาเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ฮะ เราต้องเป็นอย่างนี้นะ มันฟังแล้วมันปลอดภัยดีด้วยนะคะเพราะงั้นเนี่ยเราเนี่ยอย่าไปฟังคำ เราถ้าเราเป็นอย่างนั้นคนที่ตัดสินอย่างนั้นก็มีรากในเรื่องอย่างนี้แหละ นะคะมันจะมีรากและดิฉันก็พบจริงๆนะคะคนที่มีความรู้สึกสะดุดกับเรื่องอะไรที่ยังไม่ทันจะเป็นเรื่องเนี่ย ก็เป็นเพราะว่ามาจากเขาเขาเคยเป็น และเขาก็เลยคิดว่าคนอื่นต้องเป็นแบบนี้ นะคะเพราะงั้นให้เรากลับมาที่ความรักของพระบิดามองด้วยสายตาเพราะเราเองเนี่ยก็ยังมีความผิดตั้งเยอะในชีวิตของเราถูกไหมคะ แต่ว่า แล้วก็อาจารย์คนหนึ่งที่เป็นคนที่ทำอัศจรรย์มากคืออาจารย์แคทเธอรีนคูแมน อาจารย์แคทเธอรีนคูแมนเนี่ยเป็นคนที่รับใช้อัศจรรย์เยอะแยะแล้ววันหนึ่งก็ไปพบผู้ชายคนหนึ่งนะคะเป็นผู้รับใช้แต่เขามีภรรยาแล้ว แล้วก็แต่งงานกับผู้ชายคนนี้ พอแต่งได้2 อาทิตย์ก็เลิกกับผู้ชายคนนี้ คือไปกันไม่ได้นะคะก็เลิกหลังจากนั้นก็ไม่รับใช้อีกเลย จนมาวันหนึ่งที่ท่านเดินอยู่แล้วพระเจ้าก็บอกว่าเรายกโทษให้เจ้าแล้วแล้วทำไมเจ้าไม่ยกโทษให้ตัวเอง เห็นไหมคะ และจากตรงนั้นแหละท่านก็เลยกลับมารับใช้เลยตอนนี้การเจิมแรงมากเลย นะก็พูดเอาไว้เป็นเพราะว่า ผู้รับใช้หลายคนเนี่ยที่ จริงๆการงานของพระเจ้ายังมีอีกเยอะมากแต่เป็นเพราะว่าเราเนี่ยไปกำหนดกฎเกณฑ์ด้วยมาตรฐานของเราไปแล้วว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นมันเลยทำให้งานของพระเจ้าไม่เดินต่อ นะคะเราเป็นคนขวางทางอย่างผู้ชายคนนี้ที่ว่าเป็นนักนมัสการเนี่ยงั้นพอเราตัดสินเขาไปแล้วมันก็เลยไปกันเลย นะคะ มันให้เรารู้นะคะว่าบาง เราไม่รู้อะไรเลยนะคะแล้วเราก็ให้เราเนี่ย แล้วก็มีคนถามนะคะว่า ที่โบสถ์เนี่ยมีผู้ชาย มีสมมุติว่าลูกแกะเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับว่า ชอบผู้ชายหรืออะไรเงี้ยนะคะแล้วก็มาอธิษฐานเสียใจขอพระเจ้ายกโทษยกโทษเสร็จ3 เดือนกลับไปเป็นใหม่ จะทำไงดีแล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาเสียใจยกโทษพระเจ้าอาจารย์บอกเราก็ต้องอดทน <laughs> เราไม่มีทางที่จะเปลี่ยนใครได้ เราไม่มีทางที่จะเปลี่ยนใครได้นอกจากพระเจ้า เขาต้องได้รับการสำแดงจากพระเจ้านะคะเพราะงั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะคะจะได้สอนเราว่าต้องอดทนซึ่งกันและกัน เอเมนไหมคะนะ โอเคเรามาดูข้อพระคัมภีร์ด้วยกันนิดหน่อยนะคะ ได้รับการปลดปล่อยนะในงานนี้ ในหนังสือยอห์น14ข้อที่6นะคะ พระองค์บอกว่าเราพระเยซูนะคะบอกว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางเรา ก็คือพระเยซูเป็นประตูที่เข้าไปหาพระบิดานะคะและในหนังสือยอห์น12ข้อที่45บอกว่าผู้ที่เห็นเราก็ได้เห็นพระองค์ผู้ทรงใช้เรามา ก็เห็นพระเยซูก็คือเห็นพระบิดานะคะ ในยอห์น12ข้อที่44บอกว่าผู้ที่เชื่อในเรานั้นหาได้เชื่อในเราไม่แต่เชื่อในพระองค์ผู้ทรงใช้เรามานะคะไม่ได้เชื่อในพระองค์นะแต่เชื่อพระองค์ผู้ทรงใช้มาก็คือใครคะพระบิดานะคะ ในข้อที่ยอห์นบทที่5ข้อที่19นะคะ บอกอย่างนี้ว่าดังนั้นพระเยซูตรัสกับเขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าพระบุตรจะกระทำสิ่งใดตามใจไม่ได้นอกจากที่ได้เห็นพระบิดาทรงกระทำ เพราะสิ่งใดที่พระบิดาทรงกระทำสิ่งนั้นพระบุตรก็กระทำด้วยแสดงว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยไม่เคยทำอัศจรรย์นอกจากพระองค์เห็นพระบิดาทำและพระองค์ก็ทำอย่างที่เห็นและคนที่ทำคือพระบิดานั่นเอง ตอนที่ อาจารย์พูดอย่างนี้นะพระเยซูไม่เคยทำอัศจรรย์อะไรเลยอาจารย์บิลจอห์นสันก็พูดคำนี้ไม่เคยทำอัศจรรย์อะไรเลย แล้วคนก็ฟังแค่นี้ใช่ไหม แล้วก็มีคนก็ส่งไลน์มา สอนเทียมเท็จยังฟังไม่จบเลยเทียมเท็จเนี่ยมีแต่พระบิดาแต่ว่าไม่มีพระเยซูคริสต์ พอเข้าใจไหมคะ เป็นอาจารย์ด้วย ก็คือฟังยังไม่จบไงเพราะว่าอาจารย์เขาก็พยายามจะพูดเพื่อดึงความสนใจของเราว่าพระเยซูไม่เคยทำอะไรเลยไม่เคยทำอัศจรรย์เลยแต่ผู้ที่ทำอัศจรรย์ก็คือพระบิดาที่อยู่ในพระองค์ยกตัวอย่าง เวลาที่เราไปต่างจังหวัดเนี่ย อาจารย์เขาก็บอกว่าอาจารย์สิริพรทำอัศจรรย์ใช่ไหมแต่จริงๆมาใช่ไหมไม่ใช่ใครคะพระเจ้าที่อยู่ในอาจารย์สิริพร นะคะเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เราก็จะได้ไม่อย่างเงี้ย <laughs> คิดว่าข้าแน่นึกออกไหมคะแต่ว่าพระเจ้าใช้เราก็ต้องถือว่าพระเจ้าให้เกียรติเราใช่ไหมนะคะเพราะงั้นเนี่ยก็ให้เรารู้หรืออย่างอาจารย์เสริมพลก็มีคนมาบอกเนี่ยนะนมัสการดีมากเลยแล้วก็บอกอ๋อเขาถูกเจอมาเรื่องนั้น คือไม่งั้นเนี่ยคนก็จะคิดว่าเป็นความพิเศษหรือเป็นอะไรคะเป็นความสามารถของเขา แต่มันไม่ใช่เป็นเพราะเขาถูกเรียกมาและเขาก็เดินในหนทางนั้นและเขาก็อธิษฐานนมัสการฝึกฝนและก็รู้วิธีการเพราะฉะนั้นเราจะได้ไม่ล้มลง นะคะเพราะมีหลายคนเนี่ยพอมันเป็นอย่างนี้มันทุกคนก็หลงเพราะว่าคำชมเนี่ยมันทำให้เราหลงเราไม่ได้เจตนาแต่ว่ามันเอียงไปทุกวันไงนะคะเราก็ต้องกลับมาตั้งแล้วก็เตือนสติตัวเองว่ามันไม่ใช่เราอย่างเช่นไปยืดขายืดแขนเนี่ยฮะวันนั้นใครยืดนะ ใครนะ ใช่ไหมสุรางเป็นคนไปยืดขา และเขาก็หายเขาก็ตื่นเต้นไปเอาคนมาอีกกี่คนนะ6 คน คนไม่เชื่อมาอีก6 คนเนี่ยนะสุรางอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> แล้วก็ปรากฏว่าเขาปวดมาหลายปีมากแล้วนะคะก็ปวดหลังปวดไหล่อะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าเขาก็หาย แล้วเขาก็ตื่นเต้นแล้วเขาก็เลยพอวันที่2เขาอยู่ต่างจังหวัดไปไกลนะ2 ชั่วโมงนะ นั่งรถทัวร์ไปเนี่ยแล้วเขาก็ไปเอาคนมาอีก6 คนศิษยาภิบาลด้วยนะคะแล้วก็มาเรียน เห็นไหมแล้วถามว่าไงสุรางก็ <laughs> ไม่ต้องเลยเพราะมันไม่ใช่เรายังจำไม่ได้เลยว่าใครเป็นคนยืดขาใช่ไหมเราไปด้วยกันเราก็ไม่รู้คือเราไปด้วยกันน่ะเราก็ทำงานด้วยกันน่ะนะคะไม่มีใครรู้สึกว่าตัวเองพิเศษนะคะเพราะงั้นเนี่ยนี่ก็คือการงานของพระเจ้าและก็อยากให้พวกเราเนี่ยทุกคนต้องรู้สึกอย่างนี้ถ้าพระเจ้าใช้เราในเรื่องไหนมันไม่ใช่ว่าเราเนี่ย มีอะไรเก่งเป็นพิเศษถูกไหมแต่ว่าเรารู้ว่าพระเจ้าใช้และเราก็สัตย์ซื่อในหน้าที่ที่พระเจ้าใช้พระเจ้าก็จะได้ใช้เรามากขึ้น นะคะ อาจารย์แคทเธอรีนคูลแมนใช้คำว่า เนี่ยพระเยซูจะทำอัศจรรย์ แต่ว่านั่นคือโบราณ แต่ว่าจริงๆแล้วพระบิดาที่อยู่ในเราจะเป็นผู้ทำอัศจรรย์เพราะเป็นความรักของพระบิดา นะคะงั้นทุกอย่างเนี่ยต้องกลับไปที่รากฐานของความรักของพระบิดาอย่างเช่นเราก็ได้เห็นหนังสือที่มันเขียนออกมาพระวิญญาณบริสุทธิ์ ของประทานของพระวิญญาณ หรือหนังสืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะอยู่บนชั้นหนังสือเนี่ยแต่จริงๆชั้นหนังสือเนี่ยคือความรักของพระบิดาเป็นฐานนอกนั้นก็คือเป็นส่วนประกอบแค่นั้นเองนะคะ ใช่เพราะงั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจในเรื่องของความรักพระบิดาเราก็จะได้ความเข้าใจมากขึ้น นะคะอาจารย์เขาก็เลยบอกว่า มีครั้งหนึ่งก็ไปเทศที่หนึ่ง เทศเสร็จศิษยาภิบาลบอกผมไม่มีวันเชิญคุณมาเทศอีก เพราะว่าคนของผมลาออกจากการเป็นอาสาสมัคร <laughs> เพราะอะไรเพราะทำงานที่ไม่ได้มีความรู้สึกขมขื่น อาสาสมัครด้วยความขมขื่น นึกออกไหมคะ
แต่ก็เหมือนกับหนุนใจบอกว่าอย่า
ใช่
ทำ
ใช่ก็คืออาจารย์ก็พูดว่าถ้าอะไรที่พระเจ้าไม่ได้เรียกเราทำแล้วเรารู้สึกขืนใจถูก ข่มใจทำเพราะงั้นเราก็อธิษฐานก่อนและให้ความรักของพระเจ้าเข้ามาและ พอเรามีความรักของพระเจ้าเราก็อยากจะทำสิ่งที่พระองค์บอกให้เราทำใช่ไหมอย่างเงี้ยอย่างคุณจริงเนี่ยชอบมากเลยที่จะอธิษฐานเผื่อคนป่วย <laughs> มาจากไหนอะคือทนไม่ได้แล้วก็ขยันอธิษฐาน ดึกดื่นยังไงก็อธิษฐานอะ เพราะอะไรเพราะมีความสุขในการที่จะเป็นคนทำอย่างนั้นเพราะว่ามันมีความรักของพระบิดามาและเราก็เลยรักคนอื่นได้ห่วงใยคนอื่นได้ใช่ไหมนะคะเพราะงั้นเนี่ยก็ให้พวกเราเนี่ยติดสนิทกับความรักของพระเจ้านะคะแล้วก็อ่านพระคัมภีร์ก็ให้มองเห็นพระบิดา และการบัพติศมานะคะในพระวิญญาณ ในน้ำเนี่ยเราก็บอกว่าเราขอบัพติศมาเจ้าในนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์หลายทีเราก็ได้เห็นว่าข้อพระคัมภีร์เนี่ยจะพูดถึงพระบุตรหลังจากนั้นนะคะเพราะงั้นการบัพติศมาในพระบุตรแต่ข้อนี้ทำไมพูดถึงพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะว่าเราไม่เข้าใจคำว่าบัพติศมาในพระบิดาก็คือบัพติศมาในความรักของพระองค์ บัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ในฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะโอเค